ในยุคสมัยนี้มันคือยุคแห่งการตั้งคำถาม เด็กก็ตั้งคำถาม แต่เมื่อเด็กตั้งคำถามและครูเซตตัวเองว่าตัวเองต้องเป็นต้นแบบ ตัวเองต้องเป็นคนที่อยู่เหนือกว่า ครูจะไม่ผิดอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เกิดการปะทะกัน ถามว่าทำไมครูถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าระบบที่ผ่านมาหลอมให้ครูเป็นแบบนี้ หลอมให้ครูคิดว่าตัวเองเป็นแม่พิมพ์ ตัวเองจะผิดไม่ได้ ถ้ายังมี mindset แบบอำนาจนิยมอยู่ ยังมี mindset แบบผู้ใหญ่ ผู้น้อย เด็ก มันจะไปต่อกันไม่ได้ ปัญหาโครงสร้างที่มาจากกระทรวงมันมันค่อนข้างเป็นปัญหาสำคัญ ซึ่งมันส่งผลต่อข้าราชการครู คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเดือนที่แปรผันไม่ตรงตามแบบมาตรฐาน มันมีการจัดสรรที่ไม่เพียงพอ แล้วก็ลักษณะการการดูแลกระทรวงมันมันเป็นการ สั่งจากข้างบนลงมาข้างล่าง แล้วข้างล่างก็ต้องปฏิบัติตามอย่างเดียว ปัญหามันมาอยู่ที่การบังคับใช้นโยบายการไม่ได้ให้อำนาจในการตัดสินใจว่าครูเลือกที่จะสอนอะไร รวมถึงหลักสูตร ครูก็เลือกไม่ได้ว่าตัวเองจะสอนอะไร เพราะมีหลักสูตรแกนกลางบังคับอยู่ ก็บางครั้งหลักสูตรมันก็ไม่อัปเดต ไม่เป็นปัจจุบันทั้งในเรื่องของเวลา หรือว่าในเรื่องของวัฒนธรรมที่เปลี่ยนไป คิดว่าปัญหาทั้งหมดอ่ะมันอยู่ที่อำนาจนิยมในโรงเรียนและสถาบันผลิตครูตั้งแต่ต้น ครูเรียกตัวเองว่าเป็นแม่พิมพ์ แล้วทุกอย่างก็ต้องต้องเป็นไปตามโมเดียวกันหมดเลย กรณีของโรงเรียนหนึ่งที่ที่มีการเอาเด็กคลุมถุงดำอย่างนี้ แล้วก่อนที่จะทำเนี่ยแต่ไปบอกว่าครูรักหนูนะ เพราะครูไม่เชื่อไม่ได้คิดว่าตัวเองผิด แต่เพราะว่าทุกอย่างมันหลอมให้เขาเชื่อว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรอ่ะเขาทำด้วยความรักแล้วมันไม่ผิด เขาไม่ได้ unlearn ว่าสิทธิมนุษยชน มันเกิดขึ้นแล้วนะ เขาไม่ได้ relearn ว่าเขาจะต้องเขาจะต้องทำยังไง เขาจะต้องดูแลเด็กยังไง ในทุกวันนี้เนี่ยยังมีการตีกันอยู่ในโรงเรียน เพราะเชื่อว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี ดูแลนักเรียนมันจะต้องไปเป็นไปตามกฎ มันจะต้องตีได้ แล้วไม่ยอมเรียนรู้ใหม่ว่าเดี๋ยวนี้มีการใช้จิตวิทยาในโรงเรียน ใช้อย่างอื่นเพื่อที่จะดูแลนักเรียน อาจจะเพราะ เพราะว่าโรงเรียนคือบ้านหลังที่สองและครูก็คือพระคุณที่สามคือพ่อแม่อีกคนหนึ่ง มันเกิดขึ้นมาเพื่อให้ นักเรียนเพื่อเด็กให้เด็กที่ไปโรงเรียนเนี่ยเห็นคุณค่า ใช้คำว่าเคารพ มันคือค่านิยมของยุคที่ผ่านมา คือต้องการให้อยู่ใต้บังคับบัญชาซาบซึ้งในสิ่งที่ทำไม่ไม่ได้บอกว่าการที่การที่เป็นครูเนี่ยไม่ได้มีคุณค่าหรือการกระทำเนี่ยไม่มีคุณค่าแต่ว่ามันก็สามารถมองได้ว่าเราทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองครูก็ทำหน้าที่ของครูในการสั่งสอน เช่นเดียวกันกับวิศวกรหมอ พยาบาลที่ทำหน้าที่ของตัวเอง ถ้าครูไม่ได้สร้างเสริมความเป็นมนุษย์สร้างเสริมความรักให้แก่ลูกศิษย์มันก็จะไม่ได้เป็นพระคุณอะไรมากมายนักเราก็ต้องยอมรับว่ามันจะเป็นความคิดของคนยุคสมัยใหม่ที่เกิดขึ้นควรจะตระหนักว่าเราควรจะเป็นมากกว่าคนที่สอนวิชาที่เราต้องการสอนควรจะถามนักเรียนควรจะเอาความต้องการของนักเรียนไม่อย่างนั้นก็ จะกลายเป็นเรือจ้างจริงๆอย่างที่เขาว่าเพราะว่าเด็กก็จะไม่ได้ให้คุณค่าเรา การเป็นครูสิ่งสำคัญคือการเคารพในความแตกต่างเคารพในความเป็นมนุษย์ว่านักเรียนมีความต้องการมีความแตกต่างที่เราจะต้องช่วยให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เราเป็น teacher as a learner ในขณะเดียวกันที่เราเป็นครูเราก็ต้องเรียนรู้จากนักเรียนในขณะที่เราสอนนักเรียนก็เป็นครูของเราเหมือนกันและในขณะเดียวกันครูก็จะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครูก็จะต้องศึกษาและพร้อมที่จะยกเลิกชุดความคิดที่มันไม่ถูกต้องมันไม่เป็นปัจจุบัน อำนาจนิยมในสถาบันครูเนี่ยจะค่อนข้างเข้มข้นกว่าถ้าเทียบเป็นคณะก็คือคณะอื่นๆมันโยงกันนะคะกับคำว่าแม่พิมพ์เพราะว่าคณะนี่ก็จะมีกฎแล้วก็ตัวแบบว่ารุ่นพี่ก็จะมีกฎซึ่งก็จะต้องทำตามโดยที่ไม่มีการตั้งคำถามคือคนทั่วไปก็จะมีคำถามว่าทำไมต้องมีกฎนี้แต่พอวิ่งเดินไปชนกำแพงที่บอกว่าเพราะมันเป็นกฎ การตั้งคำถามก็จะน้อยลงแล้วก็เมื่อฉันไม่ตั้งคำถามฉันก็อยู่ได้นี่ เมื่อไม่ได้รับคำตอบแต่ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ได้ปกติก็ไม่เห็นมีใครทำอะไรแล้วอยู่อย่างนี้ก็ไม่เห็นเสียหายอะไรมันเริ่มรู้สึกว่าการมีอำนาจที่กดเราอยู่ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อชีวิตเรานะเมื่อ มาสอนเด็กเราก็จะเผลอ เอากฎเหล่านี้ไปใช้แล้วเมื่อเขาตั้งคำถามเราก็จะแบบ ทำไมล่ะในเมื่อตอนฉันยังไม่ตั้งเลย หรือเมื่อในตอนนั้นฉันยังอยู่ได้เลยทำไมพวกเธอจะอยู่ไม่ได้ อันนี้มันคือการถ่ายทอดซ้ำไปเรื่อยๆสถาบันผลิตครูผลิตให้ครูออกมาเป็นแบบนี้ ครูก็จะไปผลิตนักเรียนให้เป็นแบบนี้ แล้วนักเรียน ก็จะไปสร้างสังคมแบบนี้ถ้าคนในสถาบันผลิตครูเองไม่ออกมาตั้งคำถามหรือกล้าที่จะล้ำเส้นกล้าที่จะข้ามออกมานอกกำแพง ทุกอย่างมันก็จะวนเวียนอยู่